ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกทุกคนนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกระสาบซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนนำทางยกตัวอย่างเหรียญกระสาบมา สามปีพศนะครับซึ่งจะเป็น เหรียญชนิดหนึ่งบาทนะครับซึ่งเป็นเหรียญหนึ่งบาท รุ่นใหม่นะครับคอย เพื่อ อยากจะให้พี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ได้มีความรู้กันว่า เหรียญกระสาบรุ่นใหม่ เริ่มมีราคากันหรือยังนะครับเริ่มมีราคากันซื้อขายกันหรือยัง จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับเป็น ทางเลือกหนึ่งเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับการตัดสินใจที่จะสะสมเหรียญ เนื่องจากว่าบางท่านนะครับยัง ลังเลนะครับยังจะเลือกว่าต้องสะสมเหรียญไหนเหรียญไหนไปที่เหรียญเก่า เหรียญหายากหรือว่ายังไงครับแต่แสงเทียนวันนี้จะมาแนะนำให้ สะสมที่เหรียญใหม่นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับ เหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ทางช่องของเรา นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญนี้ครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ นะครับปีเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ เราก่อนจะไป ดูเรื่องราคาการประเมินนะครับเราก็ ควรจะรู้ข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะ เป็นชนิดโลหะนะครับไส้เหล็กครับชุบนิกเกิลนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่สามกรัม ลักษณะ ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ครับฉลองพระองค์คุยครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวาครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ถัดลงมาครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนั่นเองนะครับ ถัดลงมาครับจะเป็นเลขหนึ่งไทยครับและเลขหนึ่งอาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ปิดท้าย ระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดล้านนะครับ สองแสนห้าหมื่นเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ จึงอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งว่าบางคนบอกว่าต้องการสะสมแต่เหรียญเก่า แต่แสงเทียนครับอยากจะแนะนำว่า ไม่จำเป็นต้องใช้เหรียญเก่าเหรียญหายากนะครับ มาสะสมเราสะสมเหรียญใหม่ก็ได้นะครับ ยิ่งสะสมเท่าไหร่เหรียญก็มีค่าเหมือนๆกันนะครับ มีค่าเท่ากัน ขึ้นอยู่กับ ของเรานะครับว่าจะ สะสมยังไงได้มากเท่าไหร่ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ สิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาก็ยังไม่แรงเท่าไหร่ เนื่องจากว่า ยังไม่เป็นที่นิยมของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับสำหรับเหรียญ ชนิดหนึ่งบาท และอีกอย่างนะครับ ซึ่งว่ายอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เหรียญก็ยังไม่ เป็นที่นิยมมากเท่าไหร่นะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ นี่ครับเหรียญที่ค่อนข้างจะใหม่ครับสภาพค่อนข้างจะสวยงาม แต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นแบบ ยู เอ็น ซี นะครับ เราผมดูลักษณะของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะไส้เหล็กนะครับชุบนิกเกิลนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่สามกรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ส่วน วงขอบเหรียญด้าน ขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ วงขอบนอกนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองนะครับ ส่วนข้อมูลด้านหลังนะครับก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณวงขอบ เหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับและปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกล้านนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย เหรียญนะครับซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ ยอดผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วยิ่งน่าเก็บสะสมมากๆครับยิ่งถ้าเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้ว ยิ่งเป็นที่น่าเก็บเข้าไปใหญ่นะครับเนื่องจากว่า เหรียญรุ่นนี้ครับ ทางกษาปณ์ครับเขาเริ่มจะเรียกเก็บคืนนะครับ เราเก็บเหรียญเก็บอะไรเพื่อเป็นการเก็บออมนะครับ มันก็เหมือนกับการออมเช่นหนึ่ง อย่างหนึ่งครับสำหรับการเก็บสะสมเหรียญ ยิ่งเก็บมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งจะมีเงินมากเท่านั้นนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ สิบ บาทนะครับซึ่งราคาก็ยังไม่แรงเท่าที่ควร เนื่องจากว่าเหรียญกษาปณ์ครับชนิดหนึ่งบาทนะครับยังไม่เป็นที่นิยมของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับ ถ้า เป็นที่นิยมจริงๆครับน่าจะเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ ซึ่งแสงเทียนนำทางก็ยังไม่มีนะครับนั่นก็เป็นเหรียญที่หายากจริงๆแต่ถ้าพี่น้องครับถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงกว่านี้นะครับ แสงเทียนแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ อาจจะเป็นเหรียญที่มีลักษณะเนื้อเกินครับไม่ว่าจะเกินด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียว แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับส่วนเรื่องราคาที่ เหรียญเกินนะครับชนิดเกินเนื้อเกินก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายจะตกลงราคากันเอานะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ เหรียญนี้ก็ ใหม่สุดนะครับสำหรับวันนี้ ซึ่งแสงเทียนนำทางครับจะมาแนะนำ ข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ให้นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ครับถึงจะเป็นเหรียญรุ่นใหม่แต่ ก็ยังมีราคานะครับ เรามาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบนะครับ โลหะไส้เหล็กนะครับชุบนิกเกิลนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบมิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่สามกรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่วนวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรูปวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีตัวอักษรเขียนไว้ว่าประเทศไทย ถัดลงมาครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนะครับนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นเลขหนึ่งไทยและเลขหนึ่งอาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ ตามปิดท้ายระหว่างตัวเลขนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบหก ล้านนะครับ แปดแสนหกหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ ซึ่งยอดผลิตถือว่าเยอะมากๆนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ได้เริ่มมองหากัน เนื่องจากว่ายอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เหรียญเหรียญที่หาง่าย บางคนเขาก็ไม่อยากจะเก็บเท่าไหร่นะครับ เหรียญที่หาง่าย แต่แสงเทียนแนะนำนะครับ ให้เก็บเหรียญแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งภายใน ภายในภาคหน้านะครับ ไม่แน่ไม่นอนครับ ราคาอาจจะ พุ่งสูงขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าตัวนะครับ เนื่องจากว่า เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ อีกอย่างนะครับ เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ จะไม่มีการผลิตขึ้นมาอีกแล้วนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับเก็บเก็บสะสมไว้ก่อนนะครับ การเก็บก็เป็นการออมอย่างหนึ่งนะครับ เก็บ เราออมเท่าไหร่เก็บเท่าไหร่เราก็มีเงินเท่านั้นนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้ ราคาที่เป็น ยู เอ็น ซี นะครับเหรียญจะอยู่ที่เหรียญละสิบบาทนะครับ ซึ่งราคาก็ถือว่าดูดีครับสำหรับ เหรียญนั่นแต่ก็ยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับสำหรับกลุ่มคนนักสะสมเหรียญกัน เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราอัปเดต ทางคลิปนะครับ ให้ท่านรับชมกันสำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ